สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ realme นะครับ นั่นก็คือ realme เก้า i ห้า จี สอง เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในปีนี้นะครับ แก้วได้ทำรีวิวสมาร์ทโฟนให้กับแบรนด์ realme เนี่ยมาหลากหลายรุ่นมากๆนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะครบทุก tier แล้วนะ ตั้งแต่รุ่น flagship อย่าง realme GT นะครับ รุ่นที่เน้นในเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็เน้นในเรื่องของการเล่นเกมอย่าง realme GT Neo Series นะครับ แล้วก็มาจนถึงรุ่นที่แบบ feedback ดีมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่แบบลงคลิปไปเนี่ย คือแป๊บเดียววิวแบบเป็นหมื่นแล้วนะครับ นั่นก็คือ realme เก้า Pro Series นั่นเองทั้ง สอง ตัวเลยนะ ทั้งตัว Pro ธรรมดาแล้วก็ตัว Pro Plus นะครับ ก็ขอบคุณทาง realme ด้วยที่ส่งสมาร์ทโฟนมาให้แก้วได้ทำรีวิวกันนะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ส่งมาอีกแล้วครับ นั่นก็คือ realme เก้า i ห้า จี สอง เครื่องนี้เองที่แก้วถืออยู่นี้นะครับ คือ สอง เครื่องนี้สเปคมันเหมือนกันแหละ แต่แค่แบบว่าสีมันมีความโดดเด่นแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่แก้วได้ใช้งาน realme เก้า i ห้า จี มาเป็นระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ย มีจุดที่แก้วประทับใจแล้วก็จุดที่เป็นข้อพิจารณาตรงไหนบ้างนะครับ ทั้งในเรื่องของกล้องถ่ายภาพ การใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแรงของตัว CPU เนี่ยที่บอกเลยว่าเห็นราคาไม่ถึงหมื่นแบบเนี้ยแรงไม่ใช่น้อยนะครับ เอาเป็นว่าไปดูรีวิวกันดีกว่าครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานดีไซน์ของ realme เก้า i ห้า จี กันดีกว่านะครับสำหรับสีของตัวเครื่องนะ เราสามารถจะเลือกได้ทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็คือสีดำแบบนี้นะครับ จริงๆก็สวยดีนะ มีความแบบคลาสสิกแล้วก็ดูแบบ manly ดีนะครับ ส่วนใครที่ชอบความแบบ flashy ดูโดดเด่นดูแบบสะท้อนแสงจัดๆเนี่ย แก้วแนะนำเลยนะครับ Metallic Gold ตัวนี้คือแบบสุดจัดสวยงามมากนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องทั้งสองสีเนี่ย เวลามันสะท้อนแสงนะครับ จะมี Ray of Light นะครับ ที่เป็นแฉกๆเนี่ย กระจายออกมาจากบริเวณโมดูลกล้องนะครับ ซึ่งอันนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากด้านหลังของแผ่น ซี ดี นะครับ ยุคที่แบบว่ามีความวินเทจ มีความ เก้าสิบ นิดนึง ก็ถือว่าเป็นดีไซน์เรโทรที่เอามาผสมผสานกับ gadget ในยุคสมัยใหม่ได้ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ดูสวยงามทีเดียวนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูบริเวณรอบๆตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่างานประกอบเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ คือเฟรมเครื่องอ่ะมันเป็นพลาสติกแหละ มันยังไม่ใช่โลหะนะครับ แต่ว่า สัมผัสที่เราจับได้เนี่ยก็ถือว่าให้ความรู้สึกว่าดูแข็งแรงดีทีเดียวนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มีลำโพงมาให้นะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ มีลำโพงแค่ตัวเดียวเนาะ ก็ต้องบอกว่าไงดี คือไม่ค่อยประทับใจลำโพงเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้เปิดให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูบริเวณทางด้านขวาของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม power แล้วก็ตัวปุ่ม power เนี่ยเป็นที่สแกนนิ้วไปด้วยในตัวนะครับ ถือว่าปลดล็อกได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม volume up volume down นะครับ แล้วก็ถาดใส่ซิมเนี่ยจะอยู่ด้านบนทางซ้ายนะครับ ทีนี้เราพลิกมาดูกันในด้านหน้าจอมานะครับสำหรับหน้าจอของ realme เก้า ไอ ห้า จี เนี่ย panel หน้าจอนะครับ จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ไอ พี เอส นะครับ ขนาด หกจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็คุณภาพของ panel หน้าจอเนี่ย ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ คือพ้นจากระดับกลางๆขึ้นไปค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับ แล้วก็ตัว refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ตัว resolution หน้าจอจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วแค่ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ จะมีจุดเดียวเลยที่รู้สึกว่าใช้งานหน้าจอตัวนี้แล้วแอบจะขัดใจเล็กๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ touch sampling นะครับ คือ touch sampling เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นะครับ นั่นเท่ากับว่าเวลาเราใช้งานทั่วไปเนี่ยมันเพียงพอนะครับ เล่นโซเชียลมีเดีย เล่นนู่นเล่นนี่ต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในการเล่นเกมที่มันจะต้องมี reflex สูงๆ เช่นแบบเกม MOBA เกม เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้ ด้วยความที่ touch sampling มันแค่นี้เนี่ย มันบางครั้งก็อาจจะเกิดอาการแบบมันจะรู้สึกขัดใจอ่ะจากคนที่เคยใช้ตัวเอ่อ touch sampling ที่สูงมากกว่า สามร้อย หรือว่ามากกว่า สองร้อย อยู่เป็นประจำเนี่ย พอมาเจอหน้าจอที่ touch sampling แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ เนี่ยก็แอบจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดเล็กๆเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้แก้วติดในเรื่องของลำโพงไว้นะครับ realme เก้า ไอ ห้า จี เนี่ยจะเป็นลำโพงแบบโมโนหรือว่าลำโพงเดี่ยวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับที่ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าประทับใจนะครับ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็เขามีฟีเจอร์ในการ boost เสียงให้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพของเสียงดีขึ้นอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวมาลองฟัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันก่อนว่าเป็นยังไงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ทุกคนได้ลองฟังไปนะครับ แก้วก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ในระดับกลางๆใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการประสบการณ์ในเรื่องของลำโพงที่มันแบบ immersive กว่านี้ หรือว่ารู้สึกได้ถึงความแบบแน่นๆของเสียงเบสแล้วก็เสียงลำโพงเนี่ย ไปซื้อตัวแบบว่า จี ที Neo Series หรือว่าไปซื้อ realme เก้า Pro Plus เนี่ย ดูจะให้ประสบการณ์ในด้านนี้ได้คุ้มค่าแล้วก็น่าจะถูกใจกว่านะครับตอนนี้นะครับทุกคนก็เห็นรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องกันไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ realme เก้า i 5G เนี่ย ตัวสเปคนะครับ CPU จะใช้ Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยแรงพอสมควรเลยนะ น่าประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยให้มาทั้งหมดหกจิกนะครับ สามารถที่จะใช้ Storage มาทำเป็น RAM เนี่ยบวกไปได้อีกห้าจิกนะครับ แล้วก็ตัวเอ่อ storage ภายในตัวเครื่องหรือว่าตัว ROM เนี่ยจะมีมาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ แต่ว่าสามารถจะใส่ micro เอส ดี card เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกนะครับ จนถึงประมาณหนึ่ง เทราไบต์ก็เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็เป็น realme ยู ไอ เวอร์ชันสาม นะครับ ซึ่งแก้วยังคงชอบ ROM ของ realme ยู ไอ อยู่นะครับ เพราะมันสามารถ customize อะไรได้เยอะดี แล้วก็เวลาใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานโซเชียลมีเดีย เล่นเกม เล่นแอปต่างๆเนี่ย มันโอกาสน้อยมากจริงๆที่แก้วจะเจอแอปเด้งหรือว่าแอปค้างนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างชอบมากๆ แล้วด้วยความที่จับ realme มาทุก tier เลยอะไม่ว่าจะเป็นแบบตัว flagship ยันตัวแบบ entry level แบบตัวเนี้ย มันก็ให้ความรู้สึกว่า ROM เนี่ยมีคุณภาพที่เท่ากันหมดเลยตั้งแต่ตัวบนจนถึงตัวล่างนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดกันต่อในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับสำหรับแบตเตอรี่ของ realme เก้า i 5G เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็จากที่แก้วได้ใช้งานตลอดระยะเวลาแบบ สอง สัปดาห์มานี้เนี่ยเอาออกไปถ่ายรูปเอาออกไปใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องบอกว่า สอง วันน่ะเหลือๆครับไม่ต้องห่วงเลย แต่จุดที่อาจจะรู้สึกว่าแอบขัดใจนิดๆก็คือเรื่องของความเร็วในการชาร์จครับเพราะว่ามันได้เร็วสุดแค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นทำให้การจะชาร์จแบตที่มีความจุมากขนาดนี้ให้เต็มเนี่ยใช้เวลาแบบชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับซึ่งถือว่านานมากๆสำหรับคนที่นิสัยเสียแบบแก้วแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้สมาร์ทโฟนที่แก้วใช้อยู่เป็นเครื่องหลักเนี่ยมัน speed ในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ หกสิบหก วัตต์หมดแล้วนะครับแต่ก็คิดว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบเป็นข้อพิจารณาของคุณเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องใช้สมาร์ทโฟนที่มันมีความเร็วในการชาร์จมากกว่านี้เนี่ยก็ขยับไปซื้อรุ่นพี่อย่าง realme เก้า Pro หรือว่า Pro Plus ก็สามารถที่จะทดแทนได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับในเรื่องของความแรงของ CPU Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็แรงในระดับหนึ่งนะแก้วสามารถเล่นเกมพวกแบบ Ni no Kuni Cross World เนี่ยได้กราฟิกประมาณระดับกลางแล้วก็ frame rate เนี่ยสูงสุดที่ ห้าสิบ เฟรมเลยแอบจะแบบ อาจจะมี drop บ้างเวลาเจอคนเยอะๆ แต่ก็ไม่ต่ำไปกว่า สี่สิบ เฟรมนะครับ ค่อนข้างน่าประทับใจทีเดียวนะ แต่ว่าเกมที่แบบกราฟิกสูงมากๆเนี่ย เช่นเอ่อ Diablo Immortal พวกเนี้ยกราฟิกเนี่ยจะปรับได้แค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือ low แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยจะได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น คือมันดูเหมือนเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์มากกว่าฮาร์ดแวร์ บางอันเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบทำออกมาให้มัน compatible ได้นะครับ อย่างวันก่อนเนี่ยคุยกับน้องตั้มกูแซบเนาะ น้องตั้มก็บอกว่าเครื่องเนี้ยเล่น อาร์ โอ วี แบบเนียนมากนะครับ หกสิบ frame rate แบบนิ่งๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออ น่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ เพราะว่าความแรงของ CPU เนี่ยมันไปถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นรายละเอียดในส่วนอื่นๆกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันดีกว่านะครับสำหรับ realme เก้า i ห้า จี เนี่ยชุดกล้องหลังจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองก็คือกล้อง Macro Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องตัวที่สามก็คือกล้อง Depth Camera ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเนาะ เน้นใช้งานกล้องหลักเป็นหลักนะครับ เสียดายที่ไม่ได้ Ultra Wide มาเนาะ อ่ะ ทีนี้กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล จุดนี้เป็นจุดที่แก้วรู้สึกว่ามันน่าจะได้ สิบหก ล้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่า แปด ล้านเนี่ยมันก็ดูไม่ได้รู้สึกว่ามันพอแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะ คิดว่าถ้าเกิดใครต้องใช้งานกล้องหน้าเซลฟี่เยอะๆเนี่ย realme เก้า Pro Plus ครับ คุ้มค่ามากๆ อ่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราไปลองดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่านะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ระดับตัวท็อปๆเหมือน realme เก้า Pro Plus เนี่ย แต่ว่า realme เนี่ยจูนซอฟต์แวร์กล้องมาได้แบบ โอ้โห อยากจะชมมากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่รุ่นบนๆมาจนถึงรุ่นล่างเนี่ย ซอฟต์แวร์ตัวกล้องเนี่ยจูนมาดีจริงๆนะครับ ทั้งในเรื่องของสีสันที่แก้วเชื่อว่ามันค่อนข้างที่จะถูกใจคนส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีความสดใสแล้วก็มีการใช้ เอช ดี อาร์ เนี่ยมาเปิดส่วนเงาให้มันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเนี่ยได้กำลังดีนะครับ ไม่ได้ทำเยอะจนภาพมันดูแบนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ Dynamic Range นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ เอช ดี อาร์ ช่วยเนี่ย เซ็นเซอร์กล้องตัวนี้แอบจะมี Dynamic Range ที่แคบนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนของดำก็ดำสนิทเลย ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็ไม่สามารถที่จะคุมไฮไลท์ได้ดีมากนักนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเปิด Auto เอช ดี อาร์ เอาไว้ตลอดเวลาเนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างดูดีมากๆนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ เอช ดี อาร์ สามารถที่จะกดแสงส่วนของไฮไลท์เนี่ยลงไปได้ดีนะครับ แล้วก็เติมแสงในส่วนของ Shadow เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาได้กำลังดีนะ ไม่ได้ดูแบบขุดจนเจอ noise แบบนั้นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลตัวนี้เนี่ย แก้วรู้สึกว่ามีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเวลาที่เราใช้โหมด High Resolution ถ่ายแบบเต็มเซ็นเซอร์ ห้าสิบ ล้านแล้วมา crop ดูเนี่ย ภาพไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดเราใช้การ digital zoom เข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องเข้าโหมด High Res นะครับ ใช้ digital zoom แบบ สอง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ย เฮ้ยไฟล์รับได้นะครับ โดยเฉพาะ สอง เอ็กซ์ เนี่ยแก้วค่อนข้างโอเคกับมันมากๆนะ สามารถจะเอาไปใช้ถ่ายแบบภาพที่เราไม่ต้องการจะให้แบบ perspective มันเบี้ยว หรือว่าอยากจะให้ภาพมันดูไม่บวมเนี่ยใช้ สอง เอ็กซ์ ในการซูมถ่ายเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็คุณภาพเนี่ยรับได้นะครับ ซอฟต์แวร์ทุกอย่างทำงานเหมือนกับการถ่าย หนึ่ง เอ็กซ์ เป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาพ Portrait โดยกล้อง Depth Camera กันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าการที่เขาใส่ Depth Camera มาเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการตัดขอบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแก้วได้ลองถ่ายแล้วเนี่ยแก้วก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเจอปัญหาในเรื่องของการตัดขอบที่มันดูไม่ค่อยแม่นยำมากนักนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือในโหมด Portrait เนี่ย เอช ดี อาร์ ทำงานด้วยนะครับ เราสามารถจะถ่าย Portrait ย้อนแสงโดยที่รายละเอียดในส่วนของฉากหลังเนี่ยยังถูกดึงเข้ามาเก็บได้ครบถ้วนทีเดียวนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของการเบลอเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่ามีความลอยพอสมควรนะครับ เราไม่ควรจะปรับค่า F เนี่ย เอ่อต่ำกว่า สองจุดแปด เนี่ยก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความลอยแล้วนะครับ ปรับสักประมาณ สี่ หรือว่า ห้าจุดหก เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคกำลังดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Beauty Mode นะครับ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกต ในกล้องหลังเนี่ย Beauty Mode จะเป็นแค่แบบปรับเป็นเลเวล ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในกล้องหน้าเราสามารถจะมี เอ ไอ Beauty ที่เลือกปรับแบบแก้ skin tone ก็ได้แก้รูปหน้าก็ได้ปรับ shape หน้าก็ได้เนี่ยความละเอียดมันดันไปอยู่ในกล้องหน้านะครับ ไม่ได้มาอยู่ในกล้องหลัง อันนี้ก็เป็นจุดที่แอบเสียดายไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพ macro นะครับ ด้วยกล้องความละเอียด สองล้านพิกเซลเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ตามที่ทุกคนรู้กันแหละครับ ว่ากล้อง macro ตัวนี้มันเหมือนแบบเหมือนกล้องแถมอ่ะ มีมาแค่นั้นนะครับ เวลาเราใช้งานถ่ายภาพ macro จริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้เอากล้องหลักไป crop สอง เอ็กซ์ เนี่ย ได้คุณภาพที่ดีกว่ามากเลยแหละครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยด้วย Night Mode นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราใช้กล้องในโหมด auto ถ่ายภาพในช่วงแสงน้อยเนี่ย โอ้โห noise บานนะครับ อันนี้เตือนเลยนะครับ อย่าใช้นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าอาทิตย์เนี่ยตกไปแล้วนะครับ แบบพ้นขอบฟ้าไปแล้วเนี่ย เวลาถ่ายภาพเนี่ยยก Night Mode ขึ้นมาเลยครับ ช่วยได้เยอะมากๆนะ แล้วก็ในตัว Night Mode เนี่ย ความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ Crop on Sensor สอง เอ็กซ์ ในการถ่าย Night Mode ได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีฟิลเตอร์ Night Mode ให้เราเลือกใช้อีกเพียบนะครับ ถือว่าในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ย realme ไม่กักเลยสำหรับโทรศัพท์ราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ Night Mode เนี่ยใช้ในกล้องหน้าได้ด้วย แล้วคุณภาพของ Night Mode ในกล้องหน้าเนี่ยก็ใช้งานได้ดีเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนระดับ Mid Range เลยนะครับ ถือว่าอันเนี้ยคือจุดที่ต้องขอชมจริงๆว่าทำมาได้ดีนะครับ เมื่อกี้แก้วชมในเรื่องของกล้องหน้าถ่ายภาพกลางคืนกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ขอมาบ่นมั่งนะครับ กล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซลเนี่ยไม่โอเคนะครับ ไม่โอเคจริงๆ คือมันใช้ได้ แต่ถ้าถามว่าจะเอาคุณภาพจากมันเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าคุณไปเจอแสงที่มันแบบไม่พอเหมาะมันจบเลยนะครับ คืออย่างแก้วเนี่ย แก้วเปิดไฟสตูดิโออยู่ด้านหลังแล้วยกกล้องขึ้นมาเซลฟี่เนี่ย ยังไงก็รอดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องเจอสภาพแสงของจริงเนี่ย แก้วบอกเลยว่ามันไม่ได้รอดสำหรับทุกสภาพแสงแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย คือซอฟต์แวร์เขาจัดมาเต็มมากนะครับ ทั้งเรื่องของ เอ ไอ Beauty นะครับ ที่ปรับ shape หน้าได้แก้ skin tone ได้ลบสิวได้อะไรพวกนี้เพียบฟิลเตอร์ก็มีพวกการเบลอฉากหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ติดอย่างเดียวจริงๆฮาร์ดแวร์เนี่ย ถ้าเกิดในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ได้กล้องหน้าเป็น สิบหก ล้านพิกเซลเนี่ย บอกเลยว่า perfect นะครับ จบในเรื่องของภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับ มาในเรื่องของวิดีโอกันมานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าธรรมดาสุดๆนะครับ ใช้งานได้ ถ่ายแบบพวก Reel ไอ จี Story ถ่ายพวกเอ่อ TikTok อะไรพวกนี้พอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องการแบบเน้นคุณภาพจริงๆเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ คือขนาดวิดีโอสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นเองนะครับ ทั้งในกล้องหน้าแล้วก็ในกล้องหลังเลยนะ ซึ่งมันน้อยมากนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาเกือบ หนึ่งหมื่น บาทในยุคนี้เนี่ย คือมันแบบมันไม่พอแล้ว มันควรจะได้ดีกว่านี้ได้แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูภาพวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องหน้าความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของลำโพงด้วยนะ
คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะครับ คือคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ realme เก้า ไอ ห้าG นะครับ ซึ่งโหมดที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้จะเป็นโหมดที่มีชื่อว่า เอ ไอ Beauty นะครับ ซึ่งจะมีการเปิด Beauty เวลาเราถ่ายวิดีโอควบคู่กันไปด้วยเนาะ แต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะลดลงมาเหลืออยู่แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการถ่าย Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ซึ่งเป็นสเปคสูงสุดของมือถือตัวนี้นะ ก็จำเป็นจะต้องปิด Beauty Mode ไปนะครับอ่ะในเรื่องของไมโครโฟนเป็นยังไงบ้าง คือแกรู้สึกว่าในเรื่องของการ linear แสงเวลาที่เราแพนกล้องไปแพนกล้องมาแล้วสภาพแสงมันเปลี่ยนเนี่ย ตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เผลอๆจะดีกว่าแบบตัวบนๆบางตัวด้วยซ้ำนะ แต่ว่าในเรื่องของความละเอียดวิดีโอก็ตามตามที่เห็นนะครับว่ามันได้แค่นี้จริงๆนะ
สำหรับในเรื่องของโหมดการถ่ายภาพอื่นๆนะครับ ทาง realme เนี่ยก็ได้ใส่ Street Mode เข้ามาให้ในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว Street Mode จะมีแค่เรื่องของการปรับ Focal Range นะครับ การปรับพวก Focus Peak อะไรพวกนี้ แล้วก็ในเรื่องของฟิลเตอร์แค่นั้นนะครับ ไฟล์ RAW ยังไม่มี Long Exposure ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเหมือนใส่มาให้แบบให้มันมีความเป็น realme อยู่ในโหมดการถ่ายภาพสักนิดนึงนะครับ ใครที่ต้องการฟีเจอร์ในเรื่องของการถ่ายภาพเต็มๆอ่ะ realme เก้า Pro Plus นะครับ แก้วยังย้ำอยู่ตลอดเวลาที่พูดในคลิปนี้เลยนะ ตัวนั้นคุ้มจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่แบบแค่จะใช้งานสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเน้นในเรื่องของ ห้าจี เน้นในเรื่องของแบบการเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาแบบชาร์จแบตบ่อยๆ เพราะว่าแบตความจุเยอะๆของตัวนี้มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ แก้วว่า realme เก้า ไอ ห้าจี ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับราคาของ realme เก้า ไอ ห้าจี เครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ Pro กับ Operator เนี่ยราคาเริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับว่าจะต้องสมัครโปรเท่าไหร่ถึงจะได้ราคาแบบนั้นนะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ